นมเปียกปูน โดยมีความยาวแต่ละด้านยาว A หน่วย ที่กำหนดให้ และก็มีมุมมุมหนึ่งมีขนาดในมุมหนึ่งจะต้องมีมุมหนึ่งมีขนาด 135 องศานะคะ อันนี้เราจะใช้ความรู้ในการสร้างมุมและก็การสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากเข้ามาช่วยนะคะสำหรับข้อนี้เรามาดูกันนะคะ โจทย์กำหนดนะคะ A มาให้ A ของเราคุณครูกะว่าประมาณนี้ละกัน เราจะสร้าง รูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่มันจะทำเป็นมุมไม่ใช่มุมฉากนะคะ มันจะเป็นมุม ที่มัน เป็นยังไง อาจจะเป็นมุม 45 มุม 135 มุมอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่มุม 90 ถ้าเกิดว่าทั้ง 4 มุมทำมุม 90 นั่นคือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทั้ง 4 มุม ที่เป็น แต่ละด้านยาวเท่ากันและไม่ได้ทำมุม 90 องศา เราจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะลูกเนาะ สำหรับโจทย์ในข้อนี้ให้ทำมุม 135 นะคะมาดูวิธีการสร้างยังไง ก่อนอื่นให้หนูสร้างส่วนของเส้นตรงมาก่อนนะคะ 1 เส้น สร้างส่วนของเส้นตรงมา 1 เส้นก่อนนะลูกนะ กะไว้ยาวๆนิดนึงก็ได้ ส่วนของเส้นตรงมา 1 เส้นกำหนดจุดละกันอันนี้คุณครูให้จุดเป็นจุด M แล้วก็ จุด M เป็นจุดกึ่งกลางก่อนนะคะทีนี้เรามา สร้างนะคะ MN ให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วย อันนี้คือ A หน่วยของเราเนาะอันนี้คือ A นะคะ ใช้คอนเซปต์เดิมเลยลูกใช้คอนให้จุด M เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ขีดเส้นนิดนึง เอาสีน้ำเงินก่อนละกันโชะ เขียนวงเวียน อันนี้มีความยาวเท่ากับ A หน่วยและ เราได้ความยาวเท่ากับ A หน่วย ต่อไปเราจะสร้างมุม 135 ได้ยังไงไม่ทราบว่ายังจำกันได้ไหมเอ่ย มุม 135 มันก็คือมุมอะไรนั่นเอง 90 บวกกับ 45 นะคะ มุม 90 บวกกับ 45 วิธีการง่ายๆก็คือเส้นตรง 1 เส้นมีความยาวเท่ากับ 180 ถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 90 และเรามาแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแบ่งครึ่งของ 90 ก็จะเป็นมุม 45 ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นมุม 45 อีกฝั่งหนึ่งเป็นมุม 130 นั่นเองนะคะมาดู เราจะมาสร้างมุม 90 ก่อน นะอันนี้นะ ใช้ดินสอใช้สี สีเทาละกันเนาะเราจะได้แยกประเภทได้อะเอาใหม่ ใช้สีเทาลากละกัน อันนี้เราจะมาสร้างมุม 90 นะลูกนะ ให้จุดตัดตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ อันนี้เราคุ้นเคยแล้วเนาะ เราเชี่ยวชาญเราเชี่ยวชาญและช่ำชองแล้ว เอ้า เส้นคุณครูหาย เอาใหม่ เอาใหม่นะ เมื่อกี้เส้นอะไรนะ ความยาวเท่ากับ A หายนักเรียนไม่ต้องกังวลนะลูกเนาะ เดี๋ยวเราไปทำใหม่ได้ แล้วก็ให้จุดตัด นี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ ลาก โอเค เราก็จะได้มุม 90 ใช่ไหมคะ เราจะได้มุม 90 เดี๋ยวคุณครูลากเส้นตรงก่อนละกัน เก็บวงเวียนก่อน อันนี้เนื่องจากว่าเส้นตรงอันนี้เราไม่ใช้เนาะ เราก็ลากให้เกิดเป็นแค่จุดตัดจุดปะ ให้รู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้เราไม่ได้ใช้นะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาสร้างมุม 35 ก็คือให้มันเป็นมุม 35 ฝั่งนี้เนาะ เราก็มาแบ่งครึ่งมุม 45 ตรงนี้ แบ่งครึ่งมุม 90 เอาสีม่วง เราจะมาแบ่งครึ่งมุม 90 นะคะ โอเค เก็บวงเวียน เราก็จะมาแบ่งครึ่งมุม 90 ฝั่งนี้ 45 นะคะ จาก สีฟ้าไปสีม่วงนี่คือ 45 เพราะฉะนั้นมุมที่อ้าสีอันนี้คือมุม 135 นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนกำกับไว้ก่อน มุมนี้ละกัน 135 นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราได้มุมเท่ากับ 135 และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บอกว่าแต่ละด้านนะคะ จะต้องมีความยาวเท่ากับ A เนาะ เอาอันนี้มาวัด A มาอีกรอบหนึ่ง ยาวเท่ากับ A แล้วนะ อันนี้คุณครูจะใช้สีส้มแล้วกันนะล็อกวงเวียน จุด A เป็นจุดกึ่งกลาง มีความยาวเท่ากับ A นะลูกนะ โชะ ได้แล้ว 1A ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง อันนี้เมื่อกี้ที่มันหายไปเนาะ ที่เบื้องต้นที่นักเรียนได้สร้างแล้วแต่เนื่องจากว่าโปรแกรมของคุณครู back กลับไม่ได้ มันก็เลย back หายไปหมดเลย อันนี้เนาะ A นะสีส้มตรงนี้ A เราได้ฝั่งนี้เท่ากับ A เสร็จแล้วทีนี้ทำยังไงอีก2ด้านมันจะมีความยาวเท่ากับ A ได้ วิธีการนะคะก็คือให้หนูใช้จุดตัดจุดเนี้ย จุดสีส้มเนี้ย ลากเลยลูก เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับ A เหมือนกัน อ้าว แล้วตรงนี้มันจะไปบรรจบตรงไหน ไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะ เราก็จะใช้จุดตัดจุดสีส้มตรงนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์ ถ้ามันตัดกัน อ้าว เนื่องจากว่าเส้นมันไม่ถึงกันเลย ทำไมนะ คุณครูลากเมื่อกี้สีส้มเมื่อกี้มันไม่ถึง เราก็ลากใหม่ไม่เป็นไร เราก็ลากเส้นเดิมนี่แหละ เราลากเส้นเดิมของเรานะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม โอเค ได้จุดตัดแล้วเรียบร้อย นักเรียนก็ลากไม้บรรทัดเลยค่ะ ลากไม้บรรทัดไปหาจุดตัดตรงนี้เลยลูก ใช้จุดตัดตรงนี้นะคะ กับสีม่วงกับสีน้ำเงินนะคะ เป็นจุดกึ่งกลางเนาะ ลากเลยค่ะ จากจุดนี้ไปหาจุดนี้ แล้วก็ลากจากเส้นนี้เลย ชู อ้าว นิดนึงนะลูกเนาะ ใจเย็นๆนะเนี่ย โอเค ได้แล้ว โชะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีความยาวแต่ละด้านยาวเท่ากับ A หน่วยเรียบร้อย อันนี้ก็ A อันนี้ก็ A ได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามเงื่อนไขเลย มี 1 มุมเท่ากับ 135 มุมนี้เท่ากับ 135 แล้วนักเรียนคิดว่ามุมนี้เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเท่ากับ 135 แน่นอน และอันนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก 40 เท่าไหร่คะ 45 แล้วฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากับ 45 ก็คือมุมภายในรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 360 องศา โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปทำในใบงานหน้า 43 ด้วยเนาะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในอัลบั้มด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ